ประเทศไทยมีพื้นที่เกษตรกรรมประมาณ 132 ล้านไร่ โดยเป็นพื้นที่นอกเขตชลประทานจำนวนกว่า 95 ล้านไร่ ซึ่งต้องอาศัยน้ำฝนในการเพาะปลูก หากปีใดมีปริมาณฝนตกน้อย จะไม่สามารถทำการเกษตรให้ได้ผล สร้างความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรเป็นอย่างมาก และต้องละทิ้งถิ่นฐาน อพยพไปขายแรงงานในเมืองใหญ่ พื้นที่การเกษตรถูกปล่อยทิ้งร้างอย่างไร้ค่า เกิดปัญหาคนไทยว่างงานขึ้น โดยเฉพาะในช่วงการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งสถานประกอบการจำนวนมากต้องปิดตัวลง หลายคนเดินทางกลับภูมิลำเนาอย่างสิ้นหวัง สิ้นหนทางในการประกอบอาชีพ
กับลูกชายนั่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นบัดนี้กลับขึ้นมาก็ว่าคันไปก็ ไปบ่ได้ติดโควิด ก็เลยมาแล้วก็มาอยู่บ้านเลย มีผลกระทบอยู่ละหลายอยู่โควิดนี่ก็มีน้ำพอได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาน้ำก็ไคแน่ตรงนี้ล่ะก็พอมื่นตาอาปากได้อยู่
นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 คณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ ได้ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการบรรเทาภัยอันเกิดจากน้ำ ดำเนินการเผยแพร่ รูปแบบแนวทางการบริหารจัดการแหล่งน้ำขนาดเล็กเพื่อชุมชน ตามแนวทางศาสตร์พระราชา ให้กับผู้เกี่ยวข้องในทุกระดับ รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ ด้วยการจัดสร้างฝายชะลอน้ำชั่วคราว แกนดินซีเมนต์ในลำห้วย สร้างฝายชะลอน้ำชั่วคราว แกนดินซีเมนต์ในแม่น้ำสำหรับกักเก็บน้ำ การนำน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้ประโยชน์ ด้วยการขุดเจาะบ่อบาดาลน้ำตื้น พร้อมการนำชุดโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์ มาเป็นพลังงานให้กับปั๊มสูบน้ำ ส่งเสริมการปลูกพืชผสมผสานแบบใช้น้ำหยดและสปริงเกอร์ ซึ่งถือเป็นแนวทางแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่นอกเขตชลประทานที่ได้ผล และตรงต่อความต้องการของประชาชน
อำเภอแวงน้อยเป็นอำเภอที่แห้งแล้งในระดับต้นๆของประเทศนะครับ ไม่ใช่ของขอนแก่น ก็พยายามที่จะหาแนวทางในการจัดการน้ำเพื่อจะให้หายแล้ง ให้มีน้ำได้ใช้ในการอุปโภคบริโภคและเพื่อการเกษตรนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2562 นะครับ ก็ทางศูนย์ปฏิบัติการบรรเทาภัยอันเกิดจากน้ำก็ได้มาดูพื้นที่แล้วก็หาแนวทางเพื่อจะแก้ไขปัญหาความแห้งแล้งนี้ได้อย่างไรนะครับ ก็อันดับเริ่มต้นเลยครั้งแรกก็คือ ทำยังไงจะบรรเทาความแห้งแล้งในขณะที่กำลังแล้งอยู่นะครับ ก็ได้ใช้วิธีเจาะบ่อบาดาลนะครับก็เอาเครื่องเจาะบ่อบาดาลมาในพื้นที่จำนวน 2 ชุดนะครับ ก็เจาะใช้เวลาเจาะตั้งแต่เดือนพฤศจิกา 2562 จนถึง 63 ได้ประมาณ 150 บ่อนะครับ ก็สามารถบรรเทาความแห้งแล้งไปได้ระดับหนึ่ง ในขณะเดียวกันเราก็ทำโครงการเสนอทำของงบประมาณเพื่อ ทำฝายซอยซีเมนต์นะครับฝายซอยซีเมนต์ในพื้นที่โดยเฉพาะในลำห้วยนะครับ ซึ่งอำเภอแวงน้อยมีลำห้วยอยู่ประมาณ 9 ลำห้วยหลักนะครับ ทุกๆ ปีที่ผ่านมาเวลาฝนตกน้ำก็จะไหลลง แม่น้ำชีไปเลยนะครับ จะไม่สามารถที่จะกั้นไว้ด้วยนวัตกรรมฝายซอยซีเมนต์นะครับ ที่เราได้งบประมาณมาทั้งหมดในลำห้วย 14 ตัวนะครับตอนนี้เสร็จแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมานี้นะครับ ก็ฝายตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับ1ใน 14 ฝายที่มีอยู่ในลำห้วย ก็จะเห็นว่าน้ำปกติในที่เห็นตรงนี้นะครับ มันจะไม่มีน้ำมากขนาดนี้ แต่หลังจากที่ทำฝายเสร็จนะครับ ยังไม่มีฝนตกเข้ามาใส่นะครับ ด้วยคำว่าฝายแกนซอยซีเมนต์ที่สามารถกั้นน้ำใต้ดินไม่ให้มันไหล ไม่ให้มันซึมผ่านไปอย่างที่ต่ำที่สุดนะครับ มันก็ทำให้น้ำที่อยู่หน้าฝายนะครับ ยกระดับสูงขึ้นอยู่ในระดับที่สามารถชดเชยกับการระเหยของน้ำที่ระเหยขึ้นไปในอากาศ เพราะปกติถ้าไม่มีฝายนะครับ น้ำตรงนี้จะระเหยแล้วก็แห้งไปในที่สุด แต่ปีนี้ก็จะเห็นว่าน้ำในห้วยนี้ก็เป็นห้วยที่มีน้ำคาดว่าน่าจะชนปี เพราะถ้าฝนเริ่มตกมาในเดือนเมษาพฤษภานะครับ ก็จะทำให้น้ำในลำห้วยมี นอกจากที่จะทำให้น้ำในลำห้วยไม่แห้งแล้วนะครับ เมื่อมีเวลาฝนตกมาปริมาณน้ำที่ไหลผ่านลำห้วยนะครับ ไปถึงสันฝายตรงนั้นนะครับ ปริมาณน้ำที่มีปริมาณมากก็จะกระจายออกไปสองฝั่งลำห้วยนะครับทำให้น้ำใต้ดินในข้างๆลำห้วยจะมีความชุ่มชื้นตลอดลำห้วยหินลาดนะครับ ซึ่งยาวประมาณ 6 กิโลนะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นนวัตกรรมหนึ่งในการแก้ไขปัญหาความแห้งแล้งที่ยั่งยืนนะครับ แล้วก็ได้ผลทันตา
ในพื้นที่ห่างไกลระบบสาธารณูปโภค และแหล่งน้ำของประชาชนหลายครอบครัวทั่วประเทศ ซึ่งไม่มีโอกาสในการดำเนินชีวิตเหมือนกับคนในเมืองใหญ่ ขาดแคลนแม้กระทั่งน้ำและพลังงานที่เป็นปัจจัยขั้นพื้นฐานในการดำเนินชีวิต ถือเป็นความเหลื่อมล้ำที่มีอยู่มากในสังคมไทย จนเมื่อชาวบ้านได้รับการหยิบยื่นความช่วยเหลือ ด้วยการจัดหาแหล่งน้ำประเภทสระเก็บน้ำ บ่อบาดาลน้ำตื้น และชุดพลังงานโซลาร์เซลล์ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จึงเกิดขึ้น ต่อยอดไปสู่ความหวัง
บ่ได้เฮ็ดหยังแต่กี้แต่ก่อนเฮ็ดนาแล้วก็ เมื่อนอนอยู่บ้านครับถ้าเพิ่นมาก็มาเฮ็ดนานั่นนะครับ
ถ้าแตะเพิ่นอย่างเดียวนะ
ปีนึงก็ปลูกอยู่ปลูกบักพริกเอาน้ำห้วยหดบ่ทันอันนั้นพริกบ่ทันเป็นหมากก็น้ำเบิดก่อนโอ้ยสะดวกสบายครับ
สะดวกขึ้นจักหน่อยจ้ะ
หลายเติบนั่นแหละครับ น้ำใส่ไฟฟ้าน้ำประปานะครับใส่พลังงานโซลาร์เซลล์ปั๊มขึ้นครับครับปลูกบักเขือบักพริก
พริกมะเขือมะกล้วยนี่แหละ
กล้วยกำลังเริ่ม เฮ็ดปีที่ 2ครับ
มีสายมีน้ำก็ลงมานอนอยู่นี่แหละบัดนี้
ใช้ไฟฟ้า
ก็ใช้ไฟอันนี้ล่ะแผงโซลาร์เซลล์นี่ 2 มื้อ 3 มื้อก็เก็บขายเทื่อนึงเทื่อละ200เทื่อละ100 200
อยู่หั่นก็ปลูกกล้วย100หลุมครับบางหันก็ขายไปได้เงิน800กว่าบาทชุดหนึ่งนี่แหละบักพริกเพิ่นขายได้เที่ยวละ200-300
200นี่ล่ะ
200 300
ได้สืบมื้อไปแต่ละเว้นแต่ละเว้นแต่ละมื้อ
โอ้ยสุดยอดครับ สุดยอดเลยครับ
สุดยอด
สะดวกสบาย
แต่หม้อแปลงว่าสิซื้อหลายวัดก็บ่ทันได้ซื้อ มาทดลองซื้อครั้งแรกนั่นหันยังใช้ได้เท่าคู่มื้อนี่ล่ะ
สะดวกสำหรับมีไฟฟ้าใช้เหรอครับ
ว่าคนไม่เห็นก็สะอ่อน
บ่ได้
นะ
บ่ได้เสียค่าไฟ
เหมือนทำอยู่บ้านแล้วว่าซั่น
มันมีหม้อแปลงไฟจากแบตเตอรี่เป็นไฟฟ้าปั๊มน้ำเพิ่นก็ใช้แบตเตอรี่ไปเลยเพิ่นบ่ได้ใช้อันนั้นเพิ่นใช้ไฟแบตเตอรี่ไปเลยปั๊มน้ำ
สมัยก่อนครับมันเป็น ป่ามันเก่าครับบ่มีน้ำเลยครับน้ำบ่มีมีแต่ห้วยซึ่งมันไกลจากพื้นที่ที่เฮาสิเฮ็ดทำการเกษตรครับบ่มีน้ำใสเลยครับ
ผลผลิตก็ตามไอ้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเฮ็ดมาเนาะค่ะก็บ่ค่อยได้บ่ได้เลยค่ะเพราะว่าไปกับการลงทุนเฮ็ดไอ้น้ำมันเกี่ยวกับการไถการหยังของไปจ้างเขาเจ้าหมดค่ะ
มันก็ ว่าท้อบ่มันก็ท้ออยู่แล้วครับเพราะว่าบ่ได้กำไรหยังก็เฮ็ดไปตาม
ตามพ่อแม่เพิ่นเคยเฮ็ดมานะคะ
ครับบ่เฮ็ดนี่ก็บ่มีแนวเฮ็ดนะครับก็เลยได้เฮ็ดมีน้ำใส่นะครับเนาะมันก็ซอยเฮาได้หลายมีน้ำใส่มันก็ อำนวยความสะดวกในการ ใส่น้ำนะครับอย่างหน่อยก็เฮาไปใส่ซอยก็ได้ เอาให้สัตว์ก็ได้เลี้ยงเอาน้ำให้งัวให้หมู ก็ได้ครับถือว่าดีอยู่ครับ ก็อยากฝากขอบคุณเพิ่นนะครับที่เพิ่นหาโครงการดีๆมาให้ชาวไร่ชาวนาที่บ่มีความหวังในการหาแหล่งน้ำใส่นะครับอย่างหน่อยเพิ่นก็มีตัวนี้มาซอย เฮาก็บ่ต้องไปหาหาบน้ำคือสมัยเก่ามันก็ซอยได้หลายครับ
พืชผลผลิตที่ต้องการน้ำก็ได้รดน้ำก็ได้ต้นไม้ต้นไรก็งอกงามค่ะนี่เพราะว่า ไอ้มีน้ำมีหยังก็ขอบคุณโครงการดีๆนะคะที่มอบให้ไอ้หน่วยงานหรือไอ้ที่ดินที่บ่มีน้ำมีหยังเลยค่ะแต่ก่อนเนี่ยก็แห้งแล้งค่ะก็อยากไอ้มีอยากให้ทุกหมู่บ้านทุกหยังให้มีแบบนี้ค่ะเพราะว่าจะเกิดผลผลิตเกิดอีหยังทำให้ เศรษฐกิจต่างๆเจริญงอกงามได้ดีค่ะ
ปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตรกรรมถือเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยที่ยังคงมีการแก้ไขกันอยู่ในทุกๆปีด้วยงบประมาณจำนวนมากแต่หากผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายได้มีการริเริ่มแก้ไขปัญหาจากจุดเล็กๆด้วยการหาน้ำให้เจอเก็บน้ำให้ได้ใช้น้ำให้เป็นโดยการจัดสร้างฝายชะลอน้ำชั่วคราวแกนดินซีเมนต์กักเก็บน้ำในลำห้วยและแม่น้ำขุดเจาะบ่อบาดาลน้ำตื้นพร้อมนำชุดโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานให้กับปั๊มสูบน้ำส่งเสริมการทำเกษตรผสมผสานแบบใช้น้ำหยดและสปริงเกอร์ซึ่งทุกแนวทางจะใช้งบประมาณน้อยใช้เวลาดำเนินการสั้นกระจายไปในทุกๆพื้นที่ ก็จะสามารถช่วยให้ประชาชนหลุดพ้นปัญหาการขาดแคลนน้ำ สร้างรากฐานที่ดีในชีวิต ก้าวสู่ระบบเศรษฐกิจที่มั่นคงให้กับประเทศสืบไป